ทิพย์ยังไม่ค่อยดีขึ้นแล้วครับคุณหมอ
ฉันกำลังขอสถานที่พิเศษจากโรงพยาบาล อีก 2-3 วันน่ะ เราจะได้ย้ายแม่ทิพย์ไปอยู่ที่โรงพยาบาลดีกว่า
โอ้ย คุณทิพย์คงจะ อาละวาดแย่เลยทีเดียวแล้วครับคุณหมอ
แต่ก็คงจะดีกว่าอยู่ที่นี่
ขอโทษนะครับคุณหมอ ผมว่านะครับถ้าหากว่าคุณทิพย์เนี่ยได้มีโอกาสเจอกับคุณหลวงเทพผมว่าบางที
จนป่านนี้แล้วในมั่น มันไม่มีประโยชน์อะไรแล้ว เดี๋ยวฉันจะไปดูยายแจ๋วสักหน่อย
เมื่อวานนี้นะครับ คุณแจ๋วดูท่าทางเหงาหงอยทั้งวันเลยทีเดียว ขนาดเจ้ามิ่ง เอาม้ามาวิ่งออกกำลัง คุณแจ๋วยังเข็นรถออกมาหน้าตั้งเลยทีเดียวคงจะดีใจคิดว่าเป็นครูมา
ได้แต่หลอกปลอบใจ
ความจริงคุณครูไม่น่าจะรีบด่วนกลับกรุงเทพเลยนะครับ
ว่าสักวันความรักสมจินตนา จนสิ้นใจจากได้ครองรักเพียงรักเกินเอื้อมมือขวา วิวาดูหมดทาง
ความจริงคุณหมอเอง คงจะคิดถึงคุณครูไม่น้อยกว่าคุณแจ๋วนะ ทำไม
มี
ไอ้มันจะไม่รู้ใจ
ปิดประตู กั้นขวางถึงเราสัญญา รักกันว่ามันจีรัง แต่ดูเหมือนดังอยู่คนละฟากฟ้า
โอ้โห สงสัยฝนจะตกใหญ่เว้ย เมฆเพียบเลยอะ ตกไม่ตกก็พักเอาแรงไว้ก่อนแล้วกัน เฮ้ย ขนาดน่า โชคดีเอ้ย โชคดีนะไม่ได้สาบานกับใคร <laughs> แต่เพื่อความปลอดภัย เพ่นก่อนดีกว่าเว้ย เดี๋ยวป้าแช่มเรียกใช้ฝนตกตกอย่างเงี้ยเหรอ
คืนนั้น ฟ้าก็เหมือนคืนนี้
ชวนให้คิด ถึงความหลัง หวัง จิต คิดคืนคงระทม ใจ ตัวใครเป็น คนผิดอยากทำนัก รัก ใหญ่ ใจจึงกลับ ดัง ลม หวน
คงไม่มีประโยชน์เลย ที่จะมานั่งคิดถึงเขาอีก
เรา กลาง ต้น ใน ที่ รัก เจ็บ นัก
ลูกแม่ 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 ลูกจ๋าลูกลูกจ๋า อยู่กับแม่มามามานะแม่นะ
สงสัยยายแจ๋วเผลอเอามือไปโดนกิ่ง ไปดูซะหน่อยดีกว่า ใครมาเปิดประตูทิ้งไว้เนี่ย แจ๋ว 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 บุญคำลำดวนใครอยู่แถวนี้ขึ้นมาซิ
มีอะไรเหรอคะคุณหมอ
มีคนมาขโมยตัวยายแจ๋วไปแล้ว
ว้ายตายแล้วช่วยด้วยช่วยด้วย ไปไหนกันหมดเนี่ยมาช่วย ช่วยด้วย ช่วยคุณแจ๋วด้วย แจ๋วด้วยไปไหนกันหมดเนี่ยช่วยด้วยช่วยด้วย
หรือว่าแม่ทิพย์
แม่นะไปกับแม่ไปกับแม่ ไปกับแม่ ไปกัน ไป ไปกับแม่ไปกับแม่ไปกับแม่
แม่ทิพย์ หยุดนะแม่ทิพย์
แม่ไปกับแม่นะนะ ไปกับแม่ ไปกับแม่แล้ว
แม่ทิพย์ แม่ทิพย์แม่ทิพย์อย่านะ
ไป ไปลูกฉันลูกฉัน ไป
แม่ทิพย์แม่ทิพย์นั่นยายแจ๋ว ยายแจ๋วเป็นลูกแม่ทิพย์นะ
ใช่ ลูกฉัน ลูกฉันขึ้นมา เอาผัวฉันขึ้นมาเอาผัวฉันขึ้นมา
แม่ทิพย์แม่ทิพย์แม่ทิพย์
ไม่ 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 ลูกฉัน ลูกฉันต้องอยู่กับฉัน ไปไปไปลูกไปไกลๆไปไกล
อย่านะแม่ทิพย์
ไปลูกไปไปลูกฉันไป ไป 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 ไปลูกไป ไป
<laughs>